ดีค่ะ
ค่าค่าตัวก็แพง
คลิป ของแม่ดา ช่องแม่ดากกอกนะคะ
หากินแถวกรุงเทพหลายค่าตัวหลายล้าน
สวัสดีค่ะคุณตา คุณตามาจากที่ไหนคะ
มาจากเลยนี่แหละ
คะ
มาจากเลยนี่แหละ
ร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
อ๋อ มาจากร้อยเอ็ดเหรอคะ
หลวงค่ะ
ทวัดบุรีอำเภอทวัดบุรี
อำเภอทวัดบุรี แล้วอันมาที่กกอกนี่นะตั้งใจมาหาลุงพลบ่คะ
ครับตั้งใจมาครับแต่บ่เห็นหน้าครับเพิ่นเจ็บตัว
ค่ะ เพราะว่าถูกกักตัวอยู่นะ
ต้องอยากเบิ่งเพิ่น
ค่ะกราบไหว้ขอพรได้เลยค่ะนั่นคือ เพื่อที่จะมีโชคมีลาภเนาะ แต่มันแดดร้อนค่ะ ขอเลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งใจมา อู้อุตส่าห์ตั้งเจอมาแต่ไก่เนาะค่ะเนาะ ลุงพลก็ยังไม่ได้ออกมา ก็เลยไม่ได้พบ แล้วมาใหม่อีกอยู่บ่คะนี่
อยู่ไกลครับบ่ได้มา ก็อยากมาอยู่
ว่างๆก็แวะมาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ส่งกำลังเจอมาเฮอในเด้อ ค่ะนี่นะคะ ตั้งใจมานะคะ
ครอบครอบครัวดีกว่านั้นมีลูกชาย
ค่ะ
มีแม่เขา
ค่ะ คุณตาคือแต่งตัวหล่อแท้
ผมเคยเป็นพระเอกหนังแต่ก่อนเคยเป็นพระเอกหนัง
เขาเป็นพระเอกหนังอ๋อแล้วลูกชายคุณตาเป็นพระเอกหนังด้วยบ่
ก็เป็นตัวประกอบ
เป็นตัวประกอบอยู่ช่องไหนคะ
เป็นบอกอยากให้ซื้อ
แต่ก่อนผมไปอยู่กรุงเทพเขาชวนไปเล่นหนังเนี่ย เดี๋ยวไปไปหา แต่ก่อนมันมีพี่ภพเนาะ
ค่ะ
รู้จักพี่ภพไหมที่หัวหลามหัวโล้น
ค่ะค่ะรู้จักค่ะ
ไปที่โรงหนังเฉลิมกรุงเขาว่าน้อง พรุ่งนี้ต้องมาใหม่นะเขาว่าอายเขาก็เลยไม่กล้าไป
อ๋อ
ดูหุ่นหมาไม่อยาก
ก็แต่งตัวก็เท่เหมือนกันเนาะแต่งตัวก็เท่เหมือนดาราอยู่คือกันเด้อ
ตายังไม่กลับเลยครับ
ยังครับสวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ไปเลย โอ้ยร้อนมาตอนเนาะ
ถามหน่อยพี่อ๋อเขาตั้งใจมาหาลุงแต่เขา
รู้
เขาบอกว่า
แต่ว่า
พบได้ไหมพบที่ที่
นี่แหละ
แค่
ไม่ได้
ออกมาให้ดูหน้าไม่ได้บอก
ไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้เนาะเขาอยากดูหน้าเฉย
ก็นั่นแหละผมก็ยังเข้าไปยังไม่ได้เลยยังไง
อยู่ใน YouTube เห็นทุกคน
ครับขอบคุณมาก
ๆนี่เขาอยู่ใน YouTube เห็นทุกคนก็ดูให้ทุกคนเนาะ
จำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
บูบูอยู่หน้าจอ
โอ้ยคนนี้แหละบูบูอยู่พระเอก
ดูอยู่หน้าจอ
พระเอก
ดังแถวกกอก
ได้ยินชื่อ
พระเอกที่กกอกเลยนี่นะ
ดูอยู่
ครับนี่นะครับ
ดูทุกวัน
ครับ FC มาจากไหนครับเนี่ย
ฮะ
มาจากไหนครับ
มาจากเลยครับ ก็ว่าจะมาเยี่ยมลุงพลหน่อยก็ไม่ได้เห็นหน้าเขา
ไม่เป็นไรเที่ยวหน้ามาใหม่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆครับ
ว่าว่าจะเอาความหล่อมาแข่งกันน่ะ
โอ้
อ๋อว่าจะเอาความหล่อ
ไม่เห็น
จะแข่งความหล่อกับลุงพล
เออบอกบอกแกเลยนะ
พอๆกันนะเนาะความหล่อแล้ว
คนมาจากเรียนว่า จะมาแข่งความหล่อกับลุงพลไม่เจอเลยเสียใจอยู่ว่า
มา
เดี๋ยว
นี่นี่ไม่ไม่ไม่ใช่อุบนะ ไม่ใช่หมอปลาด้วย
ไม่ใช่นะครับ
นี่พระเอกมาแกมาแข่งลุงพลโดยเฉพาะ
โอ้ครับครับ
โอเคครับ
พระเอกเก่าพระเอกเก่า
นี่นะคะพระเอกจริงๆด้วยนะคะ
จากร้อยเอ็ดจ้ะ
นี่นะครับ
เป็นนักแสดงเก่าเหรอ
มานานแล้ว
เขาบอกว่าเป็นนักแสดงเก่านะคะนี่นะ
ไม่
นี่ลูกชายก็เป็นดาราด้วยลูกชายก็เป็นดารานะคะ
แสดงหนังตะลุง
นี่นะตะลุง
ขอแล้วบอกขอเพิ่นจุดทูบแล้วบอก
ครับ
จุดทูบแล้วบอก
มาจากร้อยเอ็ดกันนะครับ
มามาครอบครัวเดียวกันครับ
ครอบครัว
เห็นเห็นใส่หมวกคาวบอยอย่าคิดมากนะ ไม่ใช่เป็นข่าวครั้งแรกใส่หมวกคาวบอย
อันนี้ลูกชาย
มาปรากฏมาปรากฏตัววันนี้
มาครอบครัว
เป็นเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ ปิดทรงผมหรือหรือเป็นใส่ตลอด
ก็อย่างนี้ตลอด
อย่างนี้
เขาเรียกตลอดอมตะ
แต่มื้อนี้มันบ่ฮ้อนปานใด
ตาตา
เมื่อวานเนี่ยฮ้อน
สิบเก้าโอ้ทำไมขนาดนี้
จะยี่สิบ
โอ้ยแสดงว่าทำงานหนักไหมทำงานหนัก
ก็หนักอยู่แต่ความหล่อไม่จืดไม่จาง
คำรองไม่จืดไม่จาง
ใช่ใช่
ไม่เป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมครับ
ผู้หญิงติดเยอะด้วย
ผู้หญิงติดเยอะด้วย
เดี๋ยวนี้ระวังให้ดี เดี๋ยววิ่งตามไปเลยเดี๋ยวยุ่งเลย
อุ้ยถ้าวิ่งตามแล้วจะทำยังไง
เจ้าของเขาดูอีกระวังนะระวังนะระวังนะระวังจะวิ่งตามนะ
เจ้าของก็ดู
แสดงว่าคนนั้นก็วิ่งตามมาใช่ไหม
วันนี้ก็วิ่งตามมาบอกไม่มาไม่มาก็ไม่ฟัง
ไม่ฟังบอกไม่เชื่อ วิ่งตามมา
นี่แหละความหล่อมันถึงยุ่ง
อืมตาบอกว่าความหล่อ
ความหล่อเป็นเหตุครับ บอกบอกคนเลย
นี่นะคะตาก็หล่อจริงๆนะคะ
แกถึงมา
อ๋อครับ
เป็นห่วงแกอยู่
ครับ
ถึงลุงพลเลยมานะครับ
พอดีมาช่วงลุงพลกักตัวเนาะหนีก็เลยไม่ได้เจอ
ก็มาให้กำลังใจเนาะ
เพราะว่าอีกหลายวันครับ
ยังอีกเหลือกี่วัน
ข่าวอยู่เนาะว่ากักตัวเนาะ
ดูรู้จักเบอร์โทรแกไหม
อ๋อผมไม่รู้ครับ
โอ้คิดว่าจะมาเจอไอ้อัจฉริยะถึงมา ไม่จะมางัดข้อมันสักหน่อย
เอางั้นเลยเหรอถอดหมวกเลยกันนะถอดหมวกแข่งกับเขาเลยครับ
เดี๋ยวจะไม่พูดอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวอัจฉริยะมาบีบเลย
นั่นแหละให้รู้บ้างว่าใครเป็นใครรุ่นไหนเป็นรุ่นไหน
รู้ใครเป็นใคร
ให้รู้ว่าเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนเออรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กเอ้ยเจอกัน
มวยคนละรุ่น
คนละรุ่นครับเออให้รู้ซะมั่ง
มันพูดได้มั่ง
เออ
คิดคิดถึงหมอปลานะ
ครับ
จะจะให้แกมีจุดดิ้นมั้ง
ดังแล้วทีนี้วันเดียวก็ดังแล้วแบบนี้ ถ้าถ้ามีคนชวนไปออกทีวีจะออกไหม
ก็ไม่ขัดข้องครับ
ไม่นี่
ไม่มีปัญหาครับ
พวก
นี่ตาก็กำลังออก YouTube อยู่นะคะ
โอ้
ออกเลย
ขนาดนั้นเลย
ค่ะไปดูได้นะคะ
ดังแน่เลยทีนี้ ดังแน่ไหนไหนยกยกที่ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนครับดูแขนนี่
โอ้
นี่ครับโชว์ความแข็งแกร่งครับนี่เห็นไหมครับนี่หกสิบเก้าเองเพิ่งหกสิบเก้าขวบ
หกสิบเก้า
สิบเก้าขวบ
อืมครับ
นี่นะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีมาให้กำลังใจลุงเนาะแล้วก็ช่วยซื้อเห็ดหน่อไม้นะคะ
มีความคิดเห็นเป็นไงบ้าง
ที่ร้านแม่ดาเนาะ
ติดตามข่าว
ผมก็ชื่นชมลุงพล
ครับ
FC ด้วย
ครับ
ทุกคนนั่นแหละ ให้ความทำดี
ครับน้อง FC ยังรักยังอยู่เหมือนเดิมเหนียวแน่นนะครับไม่ไปไหน
เมื่อกี้ก็เดินไปบ้านประธาน
อ๋อ
เรียกแกก็ไม่พูดสงสัยจะหลับไปนาไม่รู้
อ๋อสงสัยไปนาไปทำดำนาดำนาเขาบอกให้
เดินไปเลยนะคะ
ดำนาอยู่
เดินไปเลยนะคะ ไม่นั่งรถเดินไปเลย
เจอแต่รถแกอยู่
อ๋อลุงตาชาญกำลังดำนาอยู่ ครับ
อุ้ย FC มาสัมภาษณ์ FC ตากแดดร้อนแบบนี้เนาะดำหมดแล้วค่ะไปเข้าร่มกันค่ะ
ครับครับ
เข้าร่มเลยค่ะไปไปแดดร้อนมากๆเลยตาตาเข้าร่ม เข้าไปสัมภาษณ์ในร่มไปมันตากแดดมากเกินไป
มาอมดีมาแดดฮ้อนมามามา
มาค่ะมามามาเข้ามาร่มค่ะโอ้ยพา FC ตากแดด เอานั่งก่อนค่ะนั่งก่อน นี่นะคะ มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ โอ้ตากแดดเลยพา FC ตากแดดเลยนะคะ ดูสิ
ยายยายสิไปจะบอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ